สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกกุญแจมาสด้า3นะครับปี 2019-20 นะครับเป็น กุญแจ smart key นะครับตอนนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการนำเพิ่มนะครับตอนนี้ช่างกุญแจเอชิน โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ test ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เราจะ test ของเราก่อนก็ได้ครับอันนี้คือล็อก นะครับ ดึงไม่ได้นะครับ unlock โอเค ของลูกค้านะครับ ล็อก unlock โอเค test start นะครับก็เอากุญแจวางไว้บนรถอันนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันกวนกันนะครับ เรา test ของเราเลย นะครับเข้ามาปุ๊บ อย่าเบรกนะครับดูตำแหน่งเกียร์ P on เรียบร้อยสตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยในการโปรแกรมดอกของ กุญแจนะครับมาสด้า2นะครับ Skyactiv เป็นที่เรียบร้อยถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจ สามารถติดต่อมาได้ที่ 0955636282 นะครับตามเบอร์ที่อยู่ในสติกเกอร์ หลังรถนี้เลยนะครับ 09556362 นะครับ เรื่องกุญแจนะครับติดต่อมาได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อส่งมาให้ลูกค้าเลยครับจ้าทดสอบดูจ้ะไปดับเครื่องแล้วยิงรีโมทดูนะ